นี่อ่าไหนๆมีเรื่องของเด็กแล้วก็ประกาศแจ้งให้ทราบเลยนะฮะวันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุข คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับก็แถลงข่าวครับว่าแนวทางบริหารจัดการวัคซีนสำหรับเด็กวัคซีนโควิดสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งเป็นกลุ่มใหม่ที่คณะกรรมการอาหารและยาอนุญาตให้ฉีดได้ และตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขวัคซีนก็เป็นสูตรสำหรับเด็กโดยเฉพาะฝาสีส้ม ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.เรียบร้อยนะครับ ขณะนี้วัคซีนล็อตแรก สามแสน โดสส่งมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับ
ทยอยมาต่อเนื่องวัคซีนสูตรนี้ได้รับการ ขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ของประเทศไทยแล้วนะครับการข้อบ่งชี้ก็ฉีดในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีตามขนาดที่กระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยได้คำแนะนำเมื่อเช้านี้นะครับวัคซีนล็อตแรกจำนวน สามแสน โดสส่งมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีการส่งทยอยมาต่อเนื่องทุกสัปดาห์รวมทั้งทั้งหมดในไตรมาสแรกก็คือเดือนมกราคมกุมภามีนานะครับจะมีการส่งวัคซีนในสูตรฝาส้มสำหรับเด็กเนี่ยมาจำนวน สามจุดห้า ล้านโดส รวมถึงทั้งหมดนะครับก็จะเป็นจำนวน สิบ ล้านโดสในตัวยาจะมีสารที่เป็นวัคซีนเข้มข้น หนึ่งจุดสาม ซีซี หรือ หนึ่งจุดสาม มิลลิลิตรนะครับเวลาจะฉีดเช่นเดิมครับยังต้องเจือจางด้วยสารละลายโซเดียมคลอไรด์ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขวดหนึ่งก็จะฉีดได้ประมาณ สิบ คนสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับก็คือเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีการฉีดจะแบ่งเป็นสองอย่างอย่างแรกก็คือฉีดที่โรงพยาบาล อย่างที่สองก็คือจะฉีดที่โรงเรียนก็จะมีการฉีดสองครั้งนะครับห่างกัน สามถึงสิบสอง สัปดาห์ ในการฉีดที่ใช้โรงเรียนเป็นฐานเนี่ยเราจะกำหนดไว้ที่ แปด สัปดาห์แต่สำหรับการฉีดที่โรงเรียนเนี่ยจะใช้ระยะห่าง สามถึงสิบสอง สัปดาห์เพื่อให้กุมารแพทย์ที่ดูแลเด็กนั้นๆเนี่ยได้เป็นผู้ตัดสินใจในช่วงเวลาที่เหมาะสมอาการข้างเคียงนะครับส่วนใหญ่จะไม่รุนแรงนะครับแล้วก็หายได้เองอาจจะมีไข้หรือบางคนหนาวสั่นปวดบวมรอยฉีดบริเวณที่ฉีดรอยแดงนะครับปวดหัวปวดกล้ามเนื้ออ่อนเพลีย มีข้อสังเกตว่าถ้าเทียบกับวัคซีนที่ฉีดเด็กโตเนี่ยข้อมูลทั้งจากอเมริกาและก็จากสิงคโปร์ที่เขาฉีดก่อนหน้าเราก็จะพบว่าเที่ยวนี้เนี่ยผลข้างเคียงในเด็กเล็กจะค่อนข้างน้อยกว่าเด็กโตนะครับเนื่องจากปริมาณ ที่ฉีดเนี่ยจะมีน้อยกว่าผลข้างเคียงก็จะน้อยกว่าก็เป็นความสบายใจอย่างหนึ่งของผู้ปกครองนะครับจะได้ไม่ต้องกังวลมากเกินไป
นี่ท่านผู้ชมฮะคุณหมอก็อธิบายละเอียดนะฮะนี่ฮะอันนี้คร่าวๆนะครับวัคซีนไฟเซอร์สูตรเด็กฝาสีส้มนะครับผู้ใหญ่เนี่ยฝาสีม่วงนะครับฝาสีม่วง
นี่ฮะ ครับ
แล้วก็สำหรับเด็กเป็นวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนจากอย.เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฉีดตามขนาดที่ทางสาธารณสุขและราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แนะนำ
อืม
นะครับคือถ้าเป็นวัคซีนผู้ใหญ่ฝาสีม่วง
สีม่วง
หนึ่งขวดฉีดหกคน
อืม
หนึ่งคนผู้ใหญ่ใช้ปริมาณ ศูนย์จุดสาม ซีซี นะ ศูนย์จุดสาม ซีซี ส่วนเด็กแตกต่างฮะเด็กเป็นฝาสีส้มตัวยาบรรจุสารเข้มข้นกระจายตัวนะฮะ หนึ่งจุดสาม ซีซี นะครับเวลาจะฉีดต้องเจือจางด้วยสารละลายโซเดียมคลอไรด์นะครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือผสมน้ำเกลือจากเชื้อปริมาตร หนึ่งจุดสาม มิลลิลิตร ก่อนใช้ นะครับซึ่งรวมกันจะได้ สองจุดหก ซีซี ขวดหนึ่งจะฉีดได้ประมาณ สิบ คน
อืมอืม
นะครับ สิบ คนขณะการฉีดแตกต่างจากผู้ใหญ่ครับเด็กโตจะฉีดที่ ศูนย์จุดสาม ซีซี นี่ ศูนย์จุดสาม ซีซี เท่ากับผู้ใหญ่แต่ความเจือจางนี่ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืมใช่
ถูกไหมฮะ สำหรับเด็กสูตรฝาสีส้มจะฉีด ศูนย์จุดสอง ซีซี นะครับนี่เด็กโต ศูนย์จุดสาม นะฮะ เด็กที่ฉีดฝาสีส้มก็คือ ห้าถึงสิบเอ็ด เนี่ยฉีด ศูนย์จุดสอง ซีซี หรือขนาดวัคซีน สิบ ไมโครกรัมต่อโดสอันนี้คือข้อแตกต่างฮะ
อืมอืม นี่นะฮะฉะนั้นเนี่ย ที่ไปเข้าใจผิดกันว่าเด็กเล็ก ใช้ของผู้ใหญ่นะสีม่วงแล้วฉีดแค่หนึ่งในสามพออันนี้ผิดเลย
อ่า
ไม่ใช่เด็กเล็กต้องใช้จุกสีส้ม
อ่า
แล้วการฉีดวัคซีนทั้งหมดมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะเชื่อไหมว่า ชุดนี้แหละ ชุดนี้จะเป็นชุดที่โอ้โห เออจะมีคนที่เป็นกังวลโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครอง
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นกังวลจะหาข้อมูลกันให้หึ่มเลย
อืมอืม
ฉีดดีไม่ฉีดดีจะฉีดตัวนี้ดีไฟเซอร์ของเด็กดีหรือจะเริ่มจากเชื้อตายก่อนหรือจะไปซิโนฟาร์มโอ้โหเยอะแยะมากมายไปหมด
อืม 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 อืมแต่ทางกระทรวงสาธารณสุขทางอย.เขารับรองแล้วแหละฮะ
นี่นะ ใช่
ฉะนั้นก็ฉีดเถอะฮะ
ใช่
ฉีดเถอะครับ
ใช่ นะ
ก็อยู่ในการดูแลของทางกุมารแพทย์แล้วอ่ะใช่ไหมฮะ
อืมนะ ซีโนแวคกับซีโนฟาร์มซึ่งเป็นเชื้อตายเนี่ยอย.เรายังไม่ได้รับรองในการที่จะฉีดให้กับเด็กเล็กแต่ตอนนี้เนี่ยเอกสารจากจีนส่งมาแล้วอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณานะครับ
อ่า อืม
แล้วไหนๆพูดถึงเรื่องเด็กนะครับเมื่อวันก่อนก็เป็นข่าวปรากฏในโซเชียลมีเดียนะครับกรณีที่เด็กไปสอบ ที แคส
อืม
แล้วก็มีการถามเข้าไป กับทางแอดมินของทางทปอนะฮะเป็นต้นว่าที่ถามกันก็คือเอ่อถ้าติดเชื้อโควิดหรือมีไข้หรือเป็นโควิดเนี่ยแล้วไม่ได้สอบเลยทำไง
อืม อืม
แอดมินก็ตอบว่าก็ไปสอบปีหน้า
อืม
อย่างเนี้ย คือเด็กมันเหมือนกับไม่ได้มีทางออกให้กับเขา
ครับ
นะแล้วเขาก็จะรู้สึกว่ามันเสียสิทธิ์แต่พอเรื่องนี้ไปถามผู้ใหญ่ของทปอเขาบอกว่าก็ใช่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เออ เออ
นะก็ต้องไปสอบปีหน้าเท่ากับว่าปีนี้คุณเสียสิทธิ์ไปเลยแต่ว่าท่านผู้ชมครับเรื่องนี้พอนักข่าวเอาไปถามกับท่านรองวิษณุเนี่ยนะฮะ ท่านรองวิษณุเนี่ยบอกว่าเด็กไม่ควรจะเสียสิทธิ์นะฮะ เด็กไม่ควรที่จะเสียสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงของรองนายกวิษณุดูนะฮะ
ยังยังยังไม่ทราบเรื่องในในเรื่องนี้เลยนะครับ แต่ว่า ผมไปทราบในส่วนของกพ เพราะว่ากพเนี่ยจะต้องสอบ คนเขารับราชการประมาณเกือบ แปดแสน คน แล้วก็ คำถามมันก็มีว่าแล้วถ้าเกิดคนที่เขามาโควิดเนี่ย คือเขาจะตรวจ เอ ที เค แต่ถามว่าตรวจแล้วเกิดพบขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง เพราะว่าการตัดสิทธิ์ไม่ให้เขาสอบนั้นมันมันเป็นการตัดสิทธิ์ตัดโอกาสเขา จะแยกห้องสอบได้หรือไม่จะอะไรไอ้นั่นผมผมกำลังดูแลอยู่แต่ในส่วนของกระทรวงศึกษานั้นไม่ทราบเรื่องว่าเขาเตรียมจัดการยังไงเอาไว้ครับ ผมไม่รู้เพราะว่าการสอบแต่ละอย่างโดยเฉพาะของกระทรวงศึกษาเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องข้อสอบความยากง่ายของมาตรฐานในแต่ละครั้งมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวพอไปจัดสอบอีกทีหนึ่งออกก็สอบใหม่เดี๋ยวจะกลายเป็น ง่ายกว่าหรือยากกว่าหรืออะไรก็ให้เขาหาทางออกก่อน ผมกำลังหาทางออกของกพอยู่เวลาเนี้ยไม่ควรจะต้องเสียสิทธิ์เสียโอกาสอะไรไปอีกปีก็เดี๋ยวไม่ช้าคงคงจะเจ็ดเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะหารือกระทรวงศึกษา
อ่าฉะนั้นน้องๆที่ไม่ได้ไปสอบ ที แคส นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเอ่อติดเชื้อโควิดนะฮะไม่สามารถไปนั่งร่วมสอบกับคนอื่นได้เนี่ยก็ลองติดตามข่าวดูเพราะระดับรองนายกบอกว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับกระทรวงศึกษาธิการก่อนนะแต่เด็กไม่ควรเสียสิทธิ์ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วงั้นรอปีหน้าแล้วกัน
อืม ใช่ เออ อืม อืมอืม
มัน มันง่ายเกินไปอ่ะ
ใช่
ถ้าแก้ปัญหาแบบนี้อ่ะ
เออ